ตัวปฏิสนธิวิญญาณ ก่อนที่จะดับในขันธ์นี้ เอาพูดถึงภพก่อนนะก่อนที่จะดับเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ปฏิสนธิไว้ก่อน แล้วปฏิสนธิวิญญาณ เมื่อปฏิสนธิวิญญาณปุ๊บในระหว่างเนี้ยในระหว่างปฏิสนธิเนี่ย เขาดับ เขาเชื่อมต่อปฏิสนธิแล้วสืบต่อใช่ไหม สืบต่อหรือเชื่อมต่อพอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเขาดับ พอเขาดับปั๊บเนี่ยระบบการเชื่อมต่อตัวเนี้ย ไม่ได้บอกว่าเป็นวิญญาณ ไม่ได้บอกว่าเป็นขันธ์ ไม่ได้บอกว่าเป็นจิต บอกว่าเป็นคันธัพพะ คันธัพพะหรือคันธัพโพ แปลว่าผู้จะยังลงสู่ครรภ์มารดาอันนี้คือขันธ์ห้านะขันธ์ห้าต้องมีมารดานะ ถ้าขันธ์ห้าแบบอุปติก็มีคืออุบัติขึ้นเลยก็มี เช่นเทวดาเปรตผีปีศาจอย่างเงี้ยขันธ์ห้าแบบอุปติ ขันธ์ห้าแบบยังลงสู่ครรภ์มารดาเนี่ยเป็นคันธัพพะ อันนี้ไม่ใช่ ระหว่างมาเนี่ยปฏิสนธิเนี่ยไม่ใช่ จิตไม่ใช่ขันธ์ไม่ใช่วิญญาณวิญญาณดับไปแล้ว ใน ภพก่อน ในขันธ์ก่อน ดับแล้วเหลือปฏิสนธิทำหน้าที่พอปฏิสนธิทำหน้าที่ปุ๊บเกิดอุปติ เกิดอุปติอุปติแปลว่าอุบัติคือเราหยั่งลงสู่ครรภ์แล้ว จังหวะที่หยั่งลงสู่ครรภ์นั้นจะต้องประกอบด้วยเหตุ2ประการคือ1มีมารดา2มีบิดา ต้องประกอบด้วยนี้นะ ถ้าไม่มีมารดาไม่มีบิดาก็หยั่งลงไม่ได้ ต้องมีมารดามีบิดา แล้วเกิดการหยั่งลงด้วยเหตุปัจจัยพร้อมกันระหว่างมารดาบิดาเรียกว่ากรรมสัมภวะ เรียกว่ากรรมสมภพคือ ประชุมประกอบรวมกันคือเรียกว่าอาศัยกรรมบิดาด้วยอาศัยกรรมมารดาด้วยอาศัยกรรมผู้จะมาเกิดด้วย